โต๊ะตัวเดิมนะครับ ก็วันนี้มาลองสุ่มโออิชิ อีกครั้งหนึ่ง โออิชิ x ROV แจก ห้า สกินกีฬาระดับโลกนะครับ ครั้งก่อนเนี่ยซื้อมา ยี่สิบ ขวดก็จริง แต่ว่า มาประจักษ์ว่าทำไมในคลิปที่แล้วเนี่ยเราถึงสุ่มแค่ สิบสอง ขวดนะครับ เพราะว่า ซื้อไปแล้วเนี่ย อีก แปด ขวดที่เหลือเนี่ยมันเป็นฉลากที่ไม่ใช่ร่วมกิจกรรม ดังนั้นน้องๆหรือพี่ๆหรือใครก็แล้วแต่ไปซื้อนะครับ ก็ต้องดูก่อนนะว่าที่ฉลากมันมีคำว่า โออิชิ x ROV แจก ห้า กีฬาสกินระดับโลกหรือเปล่านะครับ ครั้งนี้ไม่พลาดละ ยี่สิบ ขวดนี้ผมเช็คทุกขวดเลย ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่านะฮะเราจะได้ ยี่สิบ ขวดเราจะได้ สิบ กล่อง สิบ สิบ รหัสโออิชิบ็อกนะครับ แล้วมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง โอเค เริ่มแกะกันเลยดีกว่า รสชาติที่ซื้อมานะครับ ก็มี เลมอนคูณสองนะครับ อุ้ยไม่ใช่คนนี้คนคนนี้ครับ เลมอนคูณสอง นี่เห็นฉลากมอทอส โออิชิ เอ่อ รสองุ่นที่มีเนื้อนะ มันเรียกว่าอะไรวะ องุ่นเคียวโฮ นี่เห็นไหมมีฉลาก แล้วก็โออิชิ watermelon อ่ะ มีฉลากลาด คือที่ไปเจอมามัน มันมีอยู่สามรสชาติเนาะ ที่ที่รวมรายการมันมีรส original หรือรสอื่นๆก็แล้วแต่เนี่ย มันไม่มีฉลากก็เลยไม่ได้ซื้อมาเสียดายเหมือนกัน ก็ จะสังเกตว่าเคียวโฮ watermelon แล้วก็เมลอนคูณสองอ่ะ ก็ ประมาณที่เห็นนะครับ โอเค กิจกรรมโออิชินะครับ แถบกิจกรรม อยู่ไหนเอ่ย อยู่หน้าแถบกิจกรรมโออิชิ กิจกรรมโออิชินะครับ เราก็เข้ามาคลิกนะครับ ก็จะเป็นหน้าแลกรางวัลเพื่อใส่โค้ดโออิชิแต่ละขวดที่เราได้มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่กันนะครับ เอ่อ สุดท้ายต้องเปลี่ยนโค้ดนะครับ ลบโค้ดสองอันที่ใช้ไม่ได้ แล้วก็เอาโค้ดใหม่มาเปลี่ยน แล้วก็อันนี้กดแรกไปแล้ว สำหรับ สิบ ขวดแรก ก็คือ ห้า รหัสนะฮะ ส่วน ไอ ดี คู่นั้นก็ยังไม่ได้ใช้ อันนึงเสีย อันนึงใช้ได้ แต่ก็เดี๋ยวต้องมาหาขวดหนึ่งเพื่อมาจับคู่กับมัน เพื่อแลกเป็นหนึ่งก่อนสุ่มโออิชิบ็อกนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยว แลกเพิ่มเติมสำหรับขวดที่เหลือ เพื่อเปิดทีเดียวในเกมสำหรับ ไอ ดี นี้ ทีนี้ก็เอ่ออันนี้เป็นกล่องที่ สิบเอ็ด นะครับ ทีนี้มีแนะนำนิดนึงเพื่อ เป็นการ ไล่ตรวจเก็บแก้เผื่อต้องใช้เป็นประกอบหลักฐานทีหลังนะครับสำหรับ ฉลากที่แลกไปแล้วเนี่ย หนึ่งกล่องมันเป็นสองฉลากใช่ไหมจะสังเกตว่าเอ่อผมก็รวมไว้นะครับเป็นสองฉลากสำหรับหนึ่งกล่อง เวลาไล่ตามได้ไล่ตามง่ายๆนะครับ เวลาเผื่อมัน error อะไรขึ้นมา ก็คือเป็นการจัดการอำนวยความสะดวกมากกว่าไม่มีอะไรมาก ปรากฏว่าเดี๋ยว ก็ประมาณนี้วันนี้แลกไป สิบเอ็ด กล่องก็คือ ยี่สิบสอง โค้ดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง โอเค แลกเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ ไอ ดี หลักนะฮะ มันจะอยู่ที่ เอ่อ เดี๋ยวมันจะอยู่ที่ น่าจะเป็นจดหมายนะครับ ต้องกดรับก่อนเนาะ กดกดรับ ระบบ Event Reward นะครับ รับทั้งหมด โออิชิ ยืนยันนะครับ ยืนยัน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ โอเค ไม่มีอะไร รับของจากเพื่อนก่อน มาดูกัน อยู่ไหนว่า หีบของขวัญนี่นะครับ โออิชิบ็อกจำนวนที่มี ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ เรามากัน เปิดลุ้น เพื่อรับเซต ห้า สกินกีฬาระดับโลก สกินทาวอน โฮมรันเนอร์ คือ แอสติด เอสไตรเกอร์ อันนี้ใครวะ อ่า น่าจะเป็นตูเลนใส่ ตูเลนบอลโลกเนาะ เออ ไอรอนดีเฟนเดอร์ เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นมอทอฮอกกี้ คริกเก็ต เออ แล้วก็มวยไทยลาสนะครับ แล้วก็มีโอกาสรับบัตรป้องกันดาวลูกแก้วหรือเพชรแดงนะครับ เกลือตามอารมณ์ของผู้เล่นนะครับ เรามาลองดูกัน หนึ่ง สอง สาม โออิชิ หนึ่งกล่อง โบ๊ะได้เลยครับ อืม โบ๊ะนะครับ ได้นี่คือไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรทั้งสิ้นครับ นี่คืออารมณ์จริงๆล้วนๆ อ่า อันนี้ขอเปิดแบบห้าเลยแล้วกันเนาะ ห้าไปเลย โชว์จะได้อะไรครับ เดี๋ยวห้ากล่องที่เหลือเราจะลุ้นทีละกล่องเอา ลูกแก้วครับ เรียบร้อยครับ <laughs> ลูกแก้วเน้นๆนะ เกลือ ห้ากล่องสุดท้ายนะครับ สำหรับวันนี้เรามาดูกัน จะได้หรือเปล่า เพชรห้าร้อย เยี่ยมครับ very good วันนี้สะท้อนความเกลือได้เท่านี้ สวัสดีท่านผู้ชม โอเค อ่า นึกขึ้นได้มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะทำเป็นคอนเทนต์แชร์สำหรับพี่ๆน้องๆที่เล่น ROV นะครับ ก็คือสายฟรี สายฟรีมาดูกันนะครับ เรามาที่หน้าร้านค้าแลกชิ้นส่วนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ขาตั้งกล้องนะ แขนพี่เองนะครับ อ่า มันอยู่ที่น่าจะเป็นตรงไหนเนาะ เดี๋ยวขอหาแป๊บนึง แลกชิ้นส่วนนะ แล้วก็เนี่ยครับ จะบอกว่าชิ้นส่วนที่เราได้จากกล่องเนี่ย เราเลือกเป็นนาคอส หรือเลือกเป็นฟินิกซ์ก็จะมาใช่ไหม แล้วเราได้แล้วมันก็จะสะสมไว้ ทีนี้เรื่องที่จะแชร์วันนี้คือชิ้นส่วนที่เรามีแล้วเนี่ย เอามาแลกเปลี่ยนได้นะครับ อย่างตัวนี้จะบอกว่านาคอส ห้าชิ้นเนี่ย จะแลกเป็นชิ้นส่วนฮีโร่สีม่วงๆเนี่ยได้หนึ่งอันของสำหรับฮีโร่ครับ ก็ลักษณะเดียวกันเฟนิกซ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ห้าตัวซ้ำก็จะแลกเป็นหนึ่ง หนึ่ง เหมือนกับตัวโจ๊กเกอร์แล้วกันเรียกง่ายๆเนาะ หนึ่งโจ๊กเกอร์สำหรับเอาไปเพื่อแลก ฮีโร่ที่เรายังไม่มีเพราะเอิญผมมีหมดแล้วนะครับ ลักษณะเดียวกันตัว skin ก็ทำได้ ถ้าเรามีชิ้นส่วน skin ซ้ำเนี่ย ชิ้นส่วน skin เอ่อนี่อะไรวะเอ่อทาร่า มีนะอะไรก็แล้วแต่ ห้า ชิ้นเนี่ย เอาไปแลกเป็นหนึ่งโจ๊กเกอร์ของ skin หนึ่งชิ้น ชิ้น ชิ้น ชิ้นกลางแล้วกันพูดง่ายๆเนาะ ก็ตรงนี้มีประโยชน์กัน เพราะว่าผมเชื่อว่าเท่าที่ผมแชร์เพื่อนๆที่เล่น ROV ด้วยกันไปเนี่ย ทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ย หลายคนไม่รู้ แล้วพอบอกเสร็จปุ๊บเออว้าวมากเลย อย่างตัวเนี้ยถ้าลองไปคำนวณดู ก็เท่ากับว่าเราจะมีนาคอส สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า ชิ้นหาร ห้า นะครับ เราก็จะได้เป็นชิ้นส่วนสีม่วงๆเนี่ย เป็นเท่าไหร่ฮะ อีก ห้าร้อย ชิ้น ถ้าแลกไปปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย แต่ขออนุญาตไม่แลกแล้วกัน เพราะว่า เอ่อ เอาไว้แลกในอนาคตดีกว่า แล้วแบบสะสมเล่นๆ เท่ๆดี ชอบเล่นนาคอสมากอะไรประมาณนี้ ก็เลยวันนี้ก็เลยลองทำมาดูกันนะครับ ส่วนอีกอันนึง อีกเรื่องนึงที่ก็ตกใจเหมือนกัน เพื่อนที่เล่นมาด้วยกันบางคนไม่รู้นะครับ ว่าลูกแก้วแดงได้มายังไงนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือเราไปที่หมุนลอตเตอรี่เนาะ หมุนลอตเตอรี่ตรงนี้ แต่อีเวนต์ตัวนี้มันไม่ใช่ละ วิธีที่สองคือไปที่ item นะครับ ไปที่ร้านค้าเพชรนะฮะ เราเอาลูกแก้วแดงตรงนี้ เพชรแดงเนี้ยมาแลก สองร้อย เพชรแดง แลกลูกแก้วได้ หนึ่งลูก ก็วันหนึ่งแลกได้สามลูกนะครับ พอเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาลูกแก้ว ลูกแก้วหมุน ลูกแก้วเมื่อกี้ ลูกแก้วลอตเตอรี่เนี่ยมาหมุนในเนี้ย เพื่อเอาลูกแก้วแดง ลูกแก้วแดงเนี่ยถึงจะไปแลก skin เอ่อ Supreme พวกนี้ จริงๆมันจะมีมากกว่านี้ด้วย แต่แล้วแต่จังหวะเวลาที่มันจะปล่อยออกมา พวกไวโอเลต นาคอส เด็กแนวสีเขียวๆ หรืออะไรก็แต่มันมีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ลองดูกันสำหรับคลิปคอนเทนต์แนะนำเรื่องการแลก skin และ แลก skin ฟรีจากชิ้นส่วนซ้ำเนาะ ก็ประมาณนี้ มาทวนกันอีกครั้งนะครับ ก็คือไปที่ แลกชิ้นส่วน แล้วไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาแลกตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมลองกดแลกให้ดูสักอันก็แล้วกัน อ่ะ เนี่ย นาคอสห้าชิ้นเป็นชิ้นส่วนพิเศษ หรือชิ้นส่วนโจ๊กเกอร์ที่ผมเรียกว่าเนี่ย หนึ่งชิ้นยืนยัน ปั๊บ ตรงนี้ก็จะได้มา ถ้ายังไม่เห็นนะ ตรงนี้เจ็ดหกเก้านะ ดูไว้ ปั๊บ สมมติ อ่า แลกเป็นเฟนิกซ์กัน เอ่อ แลกชิ้นส่วน แลกชิ้นส่วนของเฟนิกซ์นะครับ เฟนิกซ์ห้าชิ้น จะแลกเป็นอันนี้หนึ่งอันนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่มาเช็คกันก่อน เมื่อกี้เจ็ดหกเก้านะ อ่ะ นี่เจ็ดหกเก้านะครับ ตัวเลขชี้อยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาลองแลกเฟนิกซ์ห้าชิ้นเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนกลางกัน เจ็ดหกเก้าก็ต้องเป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะ โอเค นี่เจ็ดเจ็ดศูนย์เห็นแล้วนะครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ถ้าใครสงสัยหรือมีคำถามก็โน้ตไว้หรือถามไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามทุกรายการทุกคอมเมนต์ ขอบคุณครับ